สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะกับหวยประจำวันที่ 12 เมษายน 2563 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเมื่อวานใครถูกบ้างดีใจด้วยเนาะแล้วเมื่อเช้าแก้วทำบุญแล้วนะคะ เอาบุญมาฝากทุกๆคนที่ดูคลิปนี้ หรือโอนเงินมาทำบุญก็อย่าลืมอนุโมทนาบุญกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยค่ะก้าวผ่านวิกฤตความเครียดนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามที่ช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะดูใน Facebook IG หรือ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ให้แก้วหน่อยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดถูกใจให้หน่อยเนาะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ในการบอกบุญหรือการเสี่ยงโชคเนี่ย ก็ส่งคลิปนี้แบ่งปันคลิปนี้ให้คนอื่นต่อได้นะคะ ถือว่าเราแบ่งกันเนาะ แล้วก็ ใครจะจองคิวดูดวงกับแก้วก็ยังยินดีรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางแบบโปรโมชั่น 3 คำถาม 300 หรือราคาเต็ม 1,200 บาท ก็โทรมาจองคิวที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ 0636355512 ย้ำนะคะ 0636355512 กันได้เลย หรือถ้าใครจะสั่งจองแมสผ้านะคะ มันจะเป็นแมสแบบ 3 มิติ 3D อย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นสีเขียว คนนี้ใส่ชุดแก้วเหมาะเลยเนี่ย เหมือนกันเลยชุดนะคะ สีเขียวมันจะมีสีเขียว สีชมพูอ่อนแล้วก็สีดำนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์เลขาได้เหมือนกันอะไร20 บาท ซื้อส่งก็มีราคาส่งให้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงเฮงปลอดภัยกันทุกคนเนาะโควิดยอดติดก็น้อยลงก็ขอให้ทุกคนแข็งแรงนะคะ มา เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้นะคะ แก้วจะแยกเป็นกลุ่มเรื่องความรัก กลุ่มเกี่ยวกับ เลขราชการเลขคุณพ่ออะไรเงี้ยจะมีการแบ่งกลุ่ม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกก็คือกลุ่มความรักนะคะ เริ่มกันที่คนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์ได้ไพ่กามเทพนะคะไพ่แห่งความรัก แนะนำให้ซื้อเลขคนที่คุณรักที่สุดแล้วมีอายุน้อยกว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนนะ เป็นลูกเป็นหลานเป็นน้อง แต่เขามีอายุน้อยกว่าคุณได้หมดเลย ถ้าคุณมีแฟนแล้วแฟนนั้นเกิดก่อนคุณไม่เอา เราข้ามเอาคนที่คุณ รักน้อยที่สุดก่อน จะเป็นลูกเป็นหลานเป็นน้องก็ได้หมดเพราะไพ่คนอายุน้อยที่คุณรัก จะให้โชคให้ลาภคุณนั่นเองนะคะ ลองดูเชื่อแก้วดูสักครั้งเผื่อคุณจะได้เฮงๆนะคะไพ่ที่คุณรักที่สุดนะ และอีกกลุ่มหนึ่งที่กลุ่มความรักนั่นก็คือเทพพฤหัสอันนี้สำหรับคนมีแฟนมีความรักนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครองได้เลยนะคะ ย้ำนะคะ คนเกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักที่คุณรักที่สุดไม่จำเป็นต้องเป็นแฟน เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นลูกเป็นหลานก็ได้ คนที่อายุน้อยที่สุดจะให้โชค แต่อันนี้ในมุมกลับกัน ขอเป็นคนรักนะคะคนเกิดวันพฤหัสถ้ามีแฟนให้ซื้อเลขแฟนไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยเลขเกี่ยวกับเขาซื้อได้หมดเลยเบอร์มือถืออายุได้หมดแต่ถ้าในกรณีเป็นสาวโสดล่ะคุณรักใครที่สุดคุณเป็นหนุ่มโสดรักใครที่สุดซื้อเลขอันนั้นนะคะคนเกิดวันพฤหัสนี่คือเลขกลุ่มของความรักใกล้จะหมดแล้วค่ะอีกนิดหนึ่งก็คือวันเสาร์นะคะวันเสาร์ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วแต่งงานแล้วหรือกำลังดูใจหรือพ่อแง่แม่งอนซื้อเลขคนรักเช่นกันค่ะย้ำนะคะมันจะเหมือนวันพฤหัสเลยไพ่ใบนี้นะคะถ้าเป็นสาวโสดหนุ่มโสด ต้องไปซื้อเลขคุณแม่ย้ำนะซื้อเลขที่ถ้าคุณมีแฟนคนเกิดวันเสาร์ให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับแฟนหรือคนรักของคุณหรือคนที่คุณแอบชอบแต่ถ้าคุณไม่มีแฟนไม่มีคนรักให้ซื้อเป็นเลขของคุณแม่นะคะคนเกิดวันเสาร์มันจะเป็นการแบบส่งเสริมให้คุณเฮงเฮงเฮงค่ะ มาต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ต้องซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองเกี่ยวกับเอกสารราชการนะคะนั่นก็คือวันศุกร์นั่นก็คือวันเกิดของแก้วเองแก้วก็เกิดวันศุกร์ทีนี้ต้องซื้อเอกสารราชการ เอกสารราชการนั่นก็คือบัตรประชาชนนะคะหรือใบขับขี่ก็ได้เลขใบประชาชนหรือใบขับขี่2ตัวท้ายหรือ3ตัวท้ายก็ได้เพราะว่าคนวันศุกร์ต้องงานราชการรัฐวิสาหกิจดีถ้าสมมุติว่าคุณทำงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจนอกเหนือจากปกติเนาะสมมติคุณมีอาชีพเป็นข้าราชการเป็นครูคุณก็ซื้อเลขบัตรประจำตัวข้าราชการได้เลยแต่ในกรณีที่คุณเป็นพนักงานทั่วไปเหมือนแก้วหรือเป็นธุรกิจส่วนตัวแบบแก้วเนี่ยให้ซื้อเลขบัตรประชาชนนะคะหรือใบขับขี่แทนก็ได้ก็จะได้มีโชคเหมือนกัน นะคะของคนวันศุกร์มาดูกันอีกวันหนึ่งที่ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อแล้วจะมีโชคมีอยู่3วันด้วยกันนั่นก็คือ อาทิตย์อังคารพุธ อาทิตย์อังคารพุธวันนี้ชาวอาทิตย์อังคารอาทิตย์อังคารพุธ3วันนี้นะคะซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อจะให้โชคให้ลาภไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถืออายุเบอร์ติดต่อหรือเลขที่ท่านชอบคุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะอาทิตย์อังคารพุธนะ3ใบนี้แล้วถ้าใครที่ดูดวงกับแก้วไปแล้วอยากจะจองคิวดูดวงแก้วก็ยินดีนะคะโทรมากิ้งก้างจองคิวกันได้ที่ 0636355512 กับน้องเอได้เลยค่ะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงหรืออยากให้ปรับยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะไปแล้วนะ